เร็วใครมาร้านเนี่ย
<laughs> สวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียลวันนี้มาร้านเมอแรงนะจ๊ะ
ขยับมาเออ
ร้านเมอแรง อ่ะอยู่กับพี่นุชชี่ ดูพี่นุชชี่อยู่ไหน
เอาเร็ว ไม่ต้องเขิน
ทำไมเข้ากล้องอ่ะ
อยู่ไกลๆถึงผอม
โหอยู่ไกลๆทั้งหอมนี่ขับรถมาตากแดด
เอาวันนี้มาขายของกันดีกว่า
มาขายของที่จริงก็มานั่ง มันพึ่งอาศัย Wi-Fi เล่นนี่แหละ
เอาขายของเดี๋ยวเอาของให้
ให้มาขายของ
ขาย ผ่านโซเชียลนี้ได้นะ
มา พอดีเอาของมาส่งพี่นุชนะจ๊ะให้รู้เลยพี่นุชเมอแรงก็ใช้ครีมหนูเหมือนกัน
อ่ะเอาไป
อ่ะ
เฮ้ยวิตามินไม่ต้อง
อันนี้ ในสาหร่ายนะจ๊ะ
แกะเลยแกะเลย
ในสาหร่าย ห่อมาให้อย่างดีกันกระแทก
เป็นย่าของพี่เขาอย่ากดนะคะ
นี่
มา
ในสาหร่ายนะคะทาตอนกลางคืนเฮ้ยไปอยู่ไกลขาวกว่าป้ายอ่ะ
เห็นไหม เออเห็นไหมบอกไม่เชื่อโอเคขยับก่อน มา
อันนี้ในสาหร่าย
โอ้ยแม่
ให้ดูเนื้อ
เออ
ให้ดูเนื้อมัน
เฮ้ยดูผมดิ
มี
ปิดหน้าปิดตา
ซีลกันเรียบร้อย นี่เป็นอย่างนี้เลยความไม่หกด้วย เนี่ยจ้ะ
เอา
แล้วก็อันนี้ขายดีมากเอามานครพนม15ปุกก็คือหมดเลย ก็คือหมดเหลือ1ปุกสุดท้ายใครจะเอา อันนี้ก็ไม่หกเหมือนกันใช่เดี๋ยวปุก
เหลือปุกเดียวจริงเหรอ โมเป้า
เฮ้ยไม่โม้จริงเนี่ยส่งของอยู่ในรถเต็ม
เอ้ยอันนี้มันต้องใช้ตอนอาบน้ำเสร็จแล้วไม่พี่รู้สึกว่า
มัน
สมมติพี่ทาครีมอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมแล้วค่อยมาทารู้สึกว่ามันทาไม่ค่อยซึมแต่ว่าอาบน้ำเสร็จแล้วรีบทาคือมันซึมไวกว่ารู้สึก
หรือพี่ทำอย่างนี้ เอา อันนี้มาใส่มือแล้วเอาอันนี้มาใส่มือถูถูถูรวมกันเลยอย่างนี้ก็ได้
เออ เอามา featuring
นี่ก็ไม่หกเหมือนกันใช่เอามา featuring กันอันนี้ก็ไม่หก30 กรัมใช้นิดเดียวอ่ะไม่ต้องใช้เยอะ
มันมีวิธีที่ทำให้เวลานอนแล้วเตียงไม่เลอะไหมอ่ะพี่ทาไม่ทั่วแล้วแบบว่า
เอาแต่ปกติทาแล้วมันเป็นสีขาวเลยนะมันจะเป็นสีขาวตรงแขนใช่ไหม
เออ ไม่อีเขียวเนี่ยอีเขียวเนี่ย
อ๋อเขียวเฮ้ยมันเป็นสาหร่ายมันก็ต้องนี้อยู่แล้วสาหร่ายเข้มข้น
เออเตียงพี่มันเขียวไง
มีอะไรอีกละมีอะไรอีกวิตามิน อยู่ไหน
อันนี้น้องฝ้ายขายนะคะ
วิตามินลดแขนขานะจ๊ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวให้ดู ก็คือมีซีลกันเรียบร้อยแต่ล็อตนี้
คนซื้อเยอะมาก
ใช่พรุ่งนี้ส่งอีก15วันนี้ส่ง12
โอ้
เอาดีๆอย่างนี้นะจ๊ะปลูกอย่างนี้มีซีลกันเรียบร้อยอย่างนี้
ขายของเก่งเว้ย
แล้วก็โรงงานผลิตมาใหม่ตอนแรกโรงงานผลิตมามันไม่มีซีลคราวนี้โรงงานมา ทำใหม่ก็คือ มีซีลกันลมแล้วก็โรงงานทำใหม่อีกจะมีพลาสติกหุ้มครึ่งหนึ่งก็คือทำให้รู้ว่าเราไม่ได้แบ่งแยกขายเอาเม็ดมาใส่เอง
อืม เฮ้ยร้อนแทนนะ
ร้อนไปถอดผมต่อออกเลยนะ จะโชว์กระโปรงนะจ๊ะ ไปโลตัสมาเกี่ยวจนขาดเลยจะบอกให้ <laughs> ขาดเลยดี ค่อนข้างจะอายนิดนึงไม่กล้าลงไปไหนเลยกันเลยทีเดียว ไงฝากอุดหนุนด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้ะ พี่โนตรับช่วงต่อ
บ๊ายบายค่ะ ยังไงก็อุดหนุนน้องเขาด้วยนะคะ ก็ใช้ดีอยู่นะคะ แต่ว่าฝ้ายบอกว่ากระปุกนึงใช้ได้เดือนหนึ่งใช่ไหมแต่พี
จะได้นานไหม่
ใช้ได้แค่10 วันเองมันใส่ใช้เปลือง
ใช้นิดเดียวจัง
โอเค งั้นก็ อ่ะให้ซูมดูอ่ะนี่ดูผิวจริงๆนะคะ
อ่ะดูรอยสิวเป็นสิว
เมคอัพหรือยัง กรีดแต่ตา
ทาแค่แป้งกรีดตากรีดตา
เห็นไหมดูผิวดีปะ ขาวเวอร์ดูดิ
เฮ้ยดูไม่เห็น
พี่ยังดำกว่าเลย ดูดูดูเทียบ เฮ้ยขน
โดนแสงเฮ้ยขนน่ะ
เฮ้ยแขนฝ้ายขาวกว่าพี่ว่ะ อ่ะโอเค
มีขนด้วยมีขนด้วย
เออไปแล้วค่ะใช้ดีจริงอะไรจริง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย